เอาไหมลูก เป๋าตุง เป็นไรลูก หืม เป็นไรลูกหมา หืม เห่าทำไม ดูซิ เป็นอะไร เล่นอะไรกัน หืม เล่นอะไรกันเป๋าตุง หืม หืม เด็กอ้วน ไม่มีตังค์ เล่นอะไรกันลูก หืม หืม ลูกหมาเนี่ย เฮ้ย เป๋าตุง เป็นไรลูก เห่าทำไม ฮะ เด็กดื้อเอ้ย หืม เด็กแสบ หืม เด็กแสบ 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 <laughs> ลูกหมาเนี่ย นี่เด้ ลูกหลาน เด็กอ้วน เป๋าตุงเด็กอ้วน มีตังเด็กแสบ